ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในสวนสัตว์แล้วนะ คะ
Ah, du kan komme ind og kæle med gederne.
คนเยอะมากวันนี้ แล้วก็ จะสังเกตเห็นว่าไม่มีใครใส่แมสกันเลย เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาในสวนสัตว์เนี่ย จะทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในนี้จะต้องโชว์ วัคซีนพาสปอร์ต ก็คือทุกคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน2เข็มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะต้องมีพาสปอร์ตวัคซีน มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ถึงจะได้รับการอนุญาตให้ซื้อตั๋วเข้ามาในนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า การที่เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ย ก็จะมีความปลอดภัย ไปในระดับหนึ่ง ตอนนี้อากาศ ไม่ค่อย มีแดดสักเท่าไหร่ แดดร่มลมตก พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝน แต่ว่าก็ รอดูคงจะมาตอนค่ำๆ ภาวนาให้มาตอนค่ำๆ ตรงโซนนี้เป็นโซนของ อะไร แพะ ใช่ไหม แอะ
Goat.
<laughs> กูเป็นแพะ สามารถให้เด็กๆเข้าไปเล่นกับแพะได้ จะสังเกตเห็นว่าเด็กที่นี่จะไม่กลัวสัตว์ Det er godt. Så jeg har opdraget børn, de skal ikke være bange for noget. Han kommer herop, skat. Han kommer herop. Ej, hvor sød. โอ้ยหาวอด เดินออกมาแล้ว อ่ะ ตามลงไปดู Kan du se? Kommer det den vej? <laughs> วิ่งตามดูหมี <laughs> นี่ไง ว้าว Ej, hvor er det så sød. Hvor er det sød. Nej. Hvor er det? Det er op på den anden side.
Ja, jeg så dem springe ned, og det var noget springe ned, jeg så dem.